มีแฟนเพจทักมาถามผมเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่เล่นโทรศัพท์เยอะจนเกินไปเขารู้ตัวเองเลยเขาควรจะแก้ยังไงดี การเล่นโทรศัพท์ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะแต่ถ้าเกิดคุณเล่นมากไปเนี่ยจะเกิดผลเสียตามมาแน่นอนยกตัวอย่างเช่นคุณจะเป็นคนที่สมาธิสั้นและคุณจะมีเวลากับครอบครัวได้น้อยลงการที่คนในครอบครัวอยู่กับคุณเขาจะไม่ค่อยมีความสุขเพราะวันๆคุณเอาแต่กดโทรศัพท์เพราะฉะนั้นหลักการที่จะทำให้คุณมีเวลาให้กับครอบครัวได้เยอะขึ้นและคุณเล่นโทรศัพท์ได้น้อยลงข้อที่หนึ่งเลยคุณต้องแบ่งเวลาในการเล่นคุณสามารถเล่นได้แต่คุณอาจจะลงตารางเอาไว้เลยว่าคุณเล่นโทรศัพท์ช่วงเวลากี่โมงและกี่โมงเวลาไหนคุณควรจะพัฒนาตัวเองเวลาไหนคุณควรจะให้เวลากับครอบครัวข้อที่สองเลยคุณต้องเป็นคนที่มีวินัยมากๆถ้าไม่ใช่เวลาที่คุณควรจะเล่นโทรศัพท์คุณห้ามเล่นเด็ดขาดคุณต้องเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองคุณต้องเอาเวลาไปทำให้มันเกิดประโยชน์กับชีวิตคุณข้อที่สามเลยคุณต้องรู้ให้ได้ว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณคืออะไรถ้าเกิดคุณรู้คุณมีเป้าหมายคุณควรทำแต่สิ่งที่เกิดประโยชน์คุณควรทำแต่สิ่งที่ทำให้ตัวคุณเองเข้าใกล้เป้าหมายให้มากที่สุดทุกคนมีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันแต่คุณควรเอาเวลาส่วนใหญ่ไปทำให้ชีวิตคุณก้าวหน้าไปทำให้ชีวิตคุณพัฒนาเพราะนั้นทั้งสามข้อนี้ถ้าเกิดคุณเอาไปพัฒนาตัวเองคุณนำไปใช้คุณจะเล่นโทรศัพท์ได้น้อยลงชีวิตคุณจะก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยผมเคแมนครับเด็กช่างร้อยล้าน